สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วิดีโอนี้ก็จะมาสอนหาเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับ ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะทำการเติมเงินนะครับ เพียงแค่เรากรอกเบอร์เงินก็เข้าทันทีนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมเงินกันเลยนะครับ ก็ให้เรานะครับกดเติมเงินนี้นะครับ แล้วก็ให้เราใส่เบอร์ TrueMoney Wallet ของเราทั้งสองช่อง แล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะ เมื่อเราทำการกรอกเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าเติมเงินไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะแล้วก็ดูการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับผมนะ อ่า นี่ทุกคนเรียบร้อยทุกคนนะ เติมเงินสำเร็จ หนึ่งร้อย บาท ผ่าน Media Center Direct Top Up นะครับ ก็คือเป็นการเติมเงินโดยตรงนะ ซึ่งผมได้รับบัตร TrueMoney Wallet นี้จากไหนนะครับ ก็คือผมได้รับจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าอยากรู้ไหมครับ ถ้าอยากรู้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้หน่อยนะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์หน่อยนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่ผมจะมาแนะนำในส่วนคลิปนี้มีชื่อว่าแอป GoGoBot นี่ทุกคนนะ แอปนี้ใครอยากเล่นนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ นี่ทุกคนนะกดมาปั๊บเลยนะ เขาก็จะทำการ มาที่พาเรามาที่หน้าของการหาเงินเลยก็คือหน้าของหน้า home นะ เป็นหน้าของการสร้างรายได้นะครับ มันไม่ซับซ้อนนะ แอปนี้คือเปิดมาอยู่ในหน้านี้เลย แล้วก็มีเมนูนะคือการตั้งค่านะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งหรอกทุกคนนะ มีเมนูการถอนเงิน เอ้ยไม่ใช่การแลกซื้อด้วยการการแลกคะแนนนะครับอ่าเอาคะแนนตรงนี้ไปแลกเป็นในส่วนของบัตร TrueMoney นี่ทุกคนนะ TrueMoney ผมได้รับมาเมื่อกี้แหละ นี่เห็นไหมอ่ะหนึ่งร้อยบาทนี่นะ เดี๋ยวเราเปิดประวัติการสั่งซื้อนะ นี่คือประวัติที่ผมได้ถอนไปเมื่อวันที่ สิบสาม เดือน เก้า วันที่ เก้า เดือน เก้า วันที่ เก้า เดือน เก้า วันที่ สามสิบ เดือน แปด เออ ทุกคนนะเยอะมากนะครับ อ่า วันที่ วันที่ สามสิบ วันที่ ห้า เดือน แปด วันที่ สาม เดือน แปด วันที่ สามสิบ เดือน เจ็ด โอ้โห ถอนมาเกือบทุกเดือนทุกคนนะก็ถามว่าใครอยากลองเล่นก็กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนบัตรตอนนี้เมื่อก่อนมี Grab ด้วยที่เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้ตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่ Lotus แล้วก็ Lazada แค่นั้นเองทุกคนนะ ก็ Lazada มูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะ แล้วก็ในส่วนของ TrueMoney หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ Tesco Lotus ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท เช่นเดียวกันเป็นบัตรกำนัลนะ เอาไว้เราไปซื้อในส่วนของห้างสรรพสินค้า แล้วก็นำบัตร gift card นี้ให้เขาสแกนได้นะครับผมนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเหรียญนี่คือวิธีการทั้งหมดที่เราจะหาเหรียญกัน ก็คือเราทำภารกิจของเขานะ ส่วนอันนี้คือเมนูของการเชิญเพื่อนนะ อ่า ผมมีคะแนนจากการเชิญเพื่อนแน่นอนตรงนี้ โอ้โห อยู่ที่สามหมื่นกว่า กดรับไปเลยนะครับ อ่า กดรับไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำการซื้อสั่งซื้อหรือแลกเปลี่ยนเนาะ แลกคะแนนเป็นบัตร TrueMoney หนึ่งร้อย บาทให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะ จะได้ครบเลยว่า เออ ตั้งแต่การหาเงิน ตั้งแต่การแลกเปลี่ยนเป็น เป็นบัตร TrueMoney นะ แล้วก็วิธีการเติมเงินจากบัตร TrueMoney นั่นเองนะ อย่างแรกเลยก็คือรับเหรียญไปก่อนนะสิบเหรียญจากการที่เราทำงานครั้งก่อนนะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาทำงานกันนะโครงการนี้เป็นโครงการเกี่ยวกับสัตว์กดเข้าไปเขาจะให้เราเลือกรูปภาพที่เป็นสัตว์ซึ่งมันเป็นสัตว์หมดเลยผมจะเลือกเป็นอูฐนะแล้วก็กดส่งไปเลยนะซึ่งเราก็จะได้อยู่ที่ยี่สิบห้าคะแนนแล้วก็งานนี้นะเราเน้นทำงานที่มียี่สิบห้าคะแนนก่อนให้เสร็จสิ้นนะงานนี้คือเป็นงานเกี่ยวกับโครงการสัตว์เหมือนกันแต่ว่าเขาให้เราอัปโหลดรูปภาพซึ่งผมไม่มีผมก็เลยปิดไปเสียดายเลยนะยี่สิบห้าคะแนนตรงนี้นะครับส่วนนี้คือคะแนนโบนัสที่เราทำได้เมื่อกี้ที่เราตอบถูกนะอันนี้ก็โครงการสัตว์เหมือนกันให้เราตอบชื่อนะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัวเออผมไม่เอาเดือกานะผมเลือกเปลี่ยนดีกว่าอ่าเป็นมีนะอ่านี้มีนะครับมีอ่ากดเลยนะครับแล้วก็ปั๊บส่งไปเลยเรียบร้อยดีนะครับ Google Bot ได้เรียนรู้แล้วนะครับ Google Bot จึงให้คะแนนแก่เรายี่สิบห้าคะแนนแต่ถ้าหากว่าเรานะถ้าหากว่าเราตอบนะส่งคำตอบที่ไม่ถูกต้องสมมติว่ารูปภาพนะผมจะส่งรูปภาพอื่นนะที่ไม่ใช่การขนส่งได้ไหมก็ส่งได้แหละแต่ว่าคะแนนเขาให้ก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นที่เขาตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะแนนถูกยึดคืนแน่นอนนะฉะนั้นก็อย่าส่งผิดนะในส่งคำตอบนะอันนี้คือให้เลือกรูปภาพเกี่ยวกับการขนส่งแน่นอนว่าผมจะเลือกเป็นในส่วนของเรือนะครับแล้วก็ส่งไปเลยนะครับแล้วก็ตกลงไปและอันนี้โครงการเกี่ยวกับผลไม้ให้เราบอกชื่อนะผมไม่รู้จักนะอันนี้กด refresh ไปก่อนนะเปลี่ยนเลยองุ่นอ่าองุ่นนะครับก็ตอบว่าองุ่นนะครับอ่าอย่าตอบว่าเป็นส้มนะอ่าตอบถูกส่งไปเลยเรียบร้อยทุกคนนะได้มาแล้วทุกคนต่อมาก็คุณได้เสร็จสิ้นโครงการทั้งหมดของ Google Bot จะแจ้งเตือนให้คุณทราบก็คือโครงการเมื่อกี้หมดแล้วเหลือเพียงแค่เหตุการณ์หรือการทำอันนี้คือ partner ของ Google Bot นะนี่คือ partner ของ Google Bot นะครับคะแนนสิบคะแนนนี้จะได้รับก็ต่อเมื่อผ่านไปเจ็ดชั่วโมงนะ partner ของ Google Bot อย่างเช่น partner คนนี้ก็คือจะให้ประมาณ หนึ่งแสน คะแนนขึ้นไปซึ่งเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ทำตามเงื่อนไขซึ่งผมไม่แนะนำให้เราทำเท่าไหร่ถ้าเป็นแบบนี้นะก็ปิดไปเลยทุกคนนะก็แล้วก็ไปในส่วนของงานอื่นต่อนะงานอื่นก็งานสำรวจอันนี้คือการทำแบบสำรวจหรือการทำแบบสอบถามมีหลายๆคนนะแนะนำเลยถ้าหากว่างานไหนที่มีเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามให้เราทำเลยเพราะว่าเขาจะให้คะแนนเยอะมากนะครับแล้วก็แนะนำให้เราศึกษาดีๆเพราะว่าบางคนก็ทำไปเปลี่ยวไปไม่ได้อะไรเลยให้เราไปศึกษาวิธีการหรือถ้าอยากให้ดีที่สุดก็ผ่านประสบการณ์เราเองนะทำให้เยอะทำให้เยอะนะเราก็จะรู้ว่าจุดไหนเราพลาดนั่นเองนะครับตรงนี้นะซึ่งงานมันก็มีเยอะมากทุกคนนะถ้าเราสามารถที่จะ upskill ของเราทางด้านการทำแบบสอบถามนะผมเชื่อว่ามีหลายๆเว็บที่มีระบบแบบสอบถามหรือมีงานแบบสอบถามให้เราทำคุณจะรอดแน่นอนในงานออนไลน์เนาะอย่างต่ำๆนะครับวันละสามร้อยบาทมีอยู่แล้วทุกคนนะถ้าคุณสามารถทำได้หลายเว็บถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญมีความถนัดในการทำแบบสำรวจแล้วคุณไป ค้นหาแพลตฟอร์มอื่นๆต่อไปต่อยอดต่อได้เลยนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนงานต่อไปเลยนะอันนี้งานของอ่า Profit นะก็เหมือนกันเลย Profit ก็เป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจนะแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในเรื่องที่สำคัญเริ่มต้นการสำรวจนะจะได้อยู่ที่ สองพัน คะแนนใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีด้วยกันนะครับตรงนี้นะอ่าแล้วก็ต่อมาคือตรงนี้นะครับเป็นอ่า ซี พี เอ็กซ์ Research นะก็ส่วนใหญ่คือจะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็ใช้ประมาณเวลา สามสิบ นาทีแล้วก็จะได้ถ้าเราผ่านนะจะได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไม่ใช่เด็ก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คะแนน ซึ่งเรตติ้ง ยี่สิบหก ดาว และก็เราควรดูที่ดาวเยอะๆนะครับ คนที่ให้เรตติ้งเยอะๆแล้วก็ดาวเยอะๆเราไปทำอันนั้นเพราะว่ามันจะง่ายกว่าแล้วก็คนทำแล้วก็น่าจะดีนะครับตรงนี้นะก็แนะนำตรงนี้เลยนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของ เป็นในส่วนของอ่าอันนี้นะ Adgen นะครับอ่า Adgem นะก็เหมือนกันเลยนะครับ Adgem นะก็คือเป็นเกี่ยวกับการทำการการโหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็มันจะมี High Paying แล้วก็ Easy นะครับก็เลยเป็น High นะ High คือจะเป็นในส่วนของค่าตอบแทนที่สูงกว่านะอันนี้นะครับก็เราโหลดไปแล้วก็ไปเล่นจนถึงเลเวลเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็มาดูนะว่าเราจะได้หรือเปล่าแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยหลายๆแอปนะครับมันบั๊กมากก็คือบั๊กว่าให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านผ่านแพลตฟอร์มของเขาพอเราไปโหลดจริงๆนะครับ เงินไม่ได้หรือเหรียญไม่ได้นะฉะนั้นผมก็เลยลังเลหน่อยที่จะแนะนำในส่วนนี้นะผมแนะนำถ้าเราจะทำแบบสอบถ้าเราจะโหลดแอปก็ไปทำงานที่เป็นสไตล์อื่นดีกว่านะครับตรงนี้นะเดี๋ยวมันทำให้เราเสียใจนะครับตรงนี้เนาะโอเคการเชิญเพื่อนละก็มาที่ตรงนี้นะครับ และก็กดคำว่าแบ่งปันตรงนี้นะ แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ไปยัง ไลน์ ก็ได้ไปยัง Facebook ก็ได้แล้วแต่เรานะไปยังที่ที่มีคนอยู่เยอะๆตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเพียงแค่นี้นะแล้วก็เพื่อนๆของเรานั้น สมัครเข้ามาหลายๆคนก็จะได้รับคะแนนแบบนี้ทุกคนนะแต่ว่าคะแนนเราจะรับได้ก็ต่อเมื่อครบหนึ่งร้อยคะแนน ถ้าเป็นหนึ่งร้อยสองคะแนนก็จะรับได้แค่หนึ่งร้อยคะแนนอีกสองคะแนนนั้นก็ต้องเหลืออยู่ไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะวิดีโอนี้ผมก็มาแนะนำในส่วนของงานออนไลน์เป็นงานหนึ่งนะเออลืมบอกไปเลยผมจะทำการสอนวิธีการสั่งซื้อหรือแลกเปลี่ยนบัตร TrueMoney จากคะแนนที่เรามีอยู่ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ไปที่กระเป๋าเลย และก็เลือกเป็น TrueMoney Wallet กดตรงนี้ไปเลยนะและใส่อีเมลที่เราจะรับบัตร TrueMoney ใส่อีเมลของเราเองที่ใช้งานได้จริงแล้วก็กดคำว่าซื้อไป กดบันทึกรับรองสำเนาถูกต้องกดซื้อไปเลยนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะเราได้ทำการสั่งซื้อในส่วนของบัตร TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอาจต้องต้องรอประมาณ สองถึงสาม วันหรือไม่ก็ถ้าช้าก็มา เจ็ด วันด้วยกันนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ